สวัสดีค่ะ คุณครูกุ้งนะคะ คุณครูกันนิกาบุญกองค่ะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งจะมาสอนเรื่องการหาร ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูกุ้งมีนิทานเรื่องหนึ่งค่ะ จะมาเล่าให้นักเรียนฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง เขาทำอาชีพตัดฟืน วันหนึ่ง เขาได้เดินเข้าไปในป่า เขาก็ได้พลันเห็นแสงแวบๆเข้ามาในตา ปรากฏว่า ชายคนนี้ได้เจอกับเทวดา เทวดาลงมาพบกับชายหนุ่มผู้นี้เพื่อบอกว่า เจ้าเป็นคนดีทำดีมาตลอด ทำงานหาเงินช่วยพ่อแม่ ฉะนั้นข้าจะให้พรแก่เจ้า ก็คือข้าจะให้ฟืนแก่เจ้า ทันใดนั้นเอง เทวดาก็เสกฟืนขึ้นมา ปิ้ง สามท่อน เสกฟืนขึ้นมาอีก ปิ้ง สามท่อน เสกฟืนขึ้นมาอีก ปิ้ง สามท่อน ตอนนี้รวมเป็นกี่ท่อนแล้วคะรวมเป็นเก้าท่อนแล้ว เทวดาใจดีอีก เสกเพิ่มขึ้นมาอีก ปิ้ง สามท่อน ตอนนี้รวมเป็นสิบสองท่อนแล้ว แต่เทวดายังใจดีอีก เสกเพิ่มขึ้นอีก ปิ้ง สามท่อน ซึ่งตอนนี้ชายตัดฟืนมีฟืนทั้งหมดสิบห้าท่อน ชายตัดฟืนดีใจมาก เลยแบกฟืนกลับไปยังหมู่บ้านอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเอง เพื่อนบ้านต้องการความช่วยเหลือ และขอฟืนจากชายตัดฟืน เพราะไม่มีฟืนหุงข้าว ชายตัดฟืนไม่ให้ แล้วบอกเพื่อนบ้านว่า รู้ไหมว่ากว่าที่ฉันจะได้มา มันยากลำบากขนาดไหน ฉะนั้นฉันจะไม่ให้ฟืนแก่เจ้าเด็ดขาด ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้น ฟืนของชายตัดฟืน ได้หายไปสามท่อน วันรุ่งขึ้นอีกก็หายไปอีกสามท่อน วันรุ่งขึ้นอีกก็หายไปอีกสามท่อน วันรุ่งขึ้นอีกหายไปอีกสามท่อน และวันรุ่งขึ้นอีกหายไปอีกสามท่อน จนชายตัดฟืนไม่เหลือฟืนเลย จากนิทานเรื่องนี้นะคะ ชายตัดฟืนมีฟืนอยู่สิบห้าท่อน หายไปครั้งละสามท่อน ครั้งละสามท่อน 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 หายไปกี่ครั้งคะ ถึงจะหมดท่อนไม้ทั้งหมดนี้ กี่ครั้งเอ่ย อ่า ห้าครั้งนั่นเองนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ และครั้งที่ห้า ดังนั้นหมดพอดีเลยนะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์จากนิทานเรื่องนี้จะได้ว่า สิบห้า หารสาม เท่ากับห้า ทำไมถึงรู้ว่าเป็นการหาร เพราะว่าการหารก็คือการลดลงอย่างละเท่าเท่ากันนั่นเอง ใช่หรือไม่ ถ้าสมมติว่าวันแรกลดลงสี่ วันต่อมาลดลงห้า วันต่อมา ไม่ใช่สี่ วันแรกลดลงสี่ วันที่สามลดลงเป็นสาม วันที่สี่เป็นสอง แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการหารไหมอ่ะไม่เป็นใช่ไหมคะ เพราะว่าการหารก็คือการลดลงอย่างละเท่าเท่ากันนั่นเอง ใช่หรือไม่ อ่า ต่อมาค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ครูกุ้งจะอธิบายตอนนี้ ครูกุ้งจะอธิบายให้รู้ว่า อะไรเอ่ยคือตัวตั้ง อะไรเอ่ยคือตัวหาร และอะไรเอ่ยคือผลหารหรือผลลัพธ์ อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะ สิบห้า หารด้วยสาม เท่ากับห้า สิบห้า ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว เขาเรียกว่าตัวตั้งค่ะ ส่วนสามตัวนี้เขาเรียกว่าตัวหาร ส่วนห้าเขาเรียกว่าผลหารหรือผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ทีเนี้ย จะเข้าสู่การเรียนการสอนแล้ว ที่เป็นเรื่องการหาร ทีเนี้ยการหารนะคะ ที่ครูกุ้งจะนำมาสอนก็จะมีการหารยาวแล้วก็การหารสั้นนะคะ การหารยาวนี้จะแบ่งออกเป็นเป็นการหารยาวแบบลงตัว และการหารยาวแบบไม่ลงตัว การหารสั้นเช่นกันค่ะ จะแบ่งออกเป็นการหารสั้นแบบลงตัว และการหารสั้นแบบไม่ลงตัว ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลย ในโจทย์ข้อนี้นะคะ จะเป็นการหารยาว ซึ่งโจทย์ที่เขาบอกมาก็คือ ห้าร้อยสี่สิบห้า หารด้วย ห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเขียนแสดงวิธีทำให้เรียบร้อย มาดูค่ะ ว่าตัวตั้งคืออะไร ตัวหารคืออะไร ตัวตั้งก็คือ ห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนตัวหารก็คือ ห้า วิธีการค่ะอ่ะ เดี๋ยวครูกุ้งลืมบอกไปว่า วิธีการหาร มันจะมีขั้นตอนอยู่ สาม step ถ้าเป็นวิธีการหารยาวนะคะ step แรกเราไปดูตัวหาร ตัวหารคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้ตัวตั้ง step ที่สองเอามาลบกัน step ที่สามชักตัวถัดไปลงมา พอเสร็จ step ที่สามวนไป step แรกอีกค่ะ แค่นั้นเอง ทีนี้กฎอีกข้อหนึ่งมีอยู่ว่า ใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกิน ดังนั้นเรามาดูค่ะ ห้าคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าลบห้าเหลือศูนย์ ลบกันเสร็จชักตัวถัดไปลงมา ตัวถัดไปคือเลขอะไร ตัวถัดไปคือเลขสี่ก็ต้องชักสี่ลงมาต่อไปค่ะ วนไป step แรก แล้วห้าคูณกับอะไรล่ะ ถึงได้สี่ ใกล้เคียงได้นะ แต่ห้ามเกิน ดังนั้นห้าคูณกับศูนย์ ได้ศูนย์ ต่อไปค่ะ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ ลบกันเสร็จชักตัวถัดไปลงมา ตัวถัดไปคือเลขห้า ดังนั้นเราจะต้องชักห้าลงมา ห้าคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้สี่สิบห้า ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าลบสี่สิบห้าเหลือศูนย์นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเศษเป็นศูนย์ถ้าเศษเป็นศูนย์แสดงว่ามันคือการหารลงตัวดังนั้นข้อนี้จะได้คำตอบก็คือ ห้าร้อยสี่สิบห้าหารห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้านั่นเองอันนี้คือตัวอย่างวิธีการหารยาวแบบลงตัวนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการหารยาวอีกวิธีหนึ่งแต่ จะเป็นการหารแบบไม่ลงตัวนะคะดังนั้นจากโจทย์ที่เขากำหนดมา เจ็ดร้อยแปดสิบห้าหารเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นเขียนแสดงวิธีทำให้เรียบร้อยไปดูว่าตัวหารคืออะไรตัวตั้งคืออะไร ทีนี้ก็วนไป step แรก เก้าคูณกับอะไรถึงได้ตัวตั้งใช่ไหมคะดังนั้น step แรกค่ะเก้าคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้ เจ็ดสิบแปด ถ้าไม่มีใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกินดังนั้นใกล้เคียงสุดก็คือเก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปดลบเจ็ดสิบสองเหลือ หก ลบกันเสร็จเราจะชักตัวถัดไปลงมาตัวถัดไปคือห้าเราก็จะชักห้าลงมาต่อมาค่ะ เก้าคูณอะไรเอ่ยถึงได้หกสิบห้า ใกล้เคียงได้นะแต่ห้ามเกินดังนั้นใกล้เคียงสุดก็คือเก้าคูณเจ็ดได้หกสิบสาม ดังนั้นหกสิบห้าลบออกหกสิบสามจะเหลือสอง สองในที่นี้เราเรียกว่าตัวเศษ ดังนั้น ถ้ามันมีตัวเศษเขาจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัว ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบห้าหารเก้า มีค่าเท่ากับ แปดสิบเจ็ดเศษสอง โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นวิธีการหารสั้น การหารสั้นอย่างกระชื่อเลยค่ะบรรทัดเดียวคือได้คำตอบ บางคนชอบมากเลยการหารสั้นคุณครูไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะแค่บรรทัดเดียวเองไม่ว่าจะเป็นหลักล้านหรือหลักอะไร บรรทัดเดียวก็ได้คำตอบจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับการหารยาว ถ้าการหารยาวยิ่งตัวเลขเยอะ เราจะยิ่งชักลงไปเยอะๆใช่ไหมคะมันจะใช้บรรทัดเยอะแต่จะแตกต่างกันกับการหารสั้นหารสั้นไม่ว่าตัวเลขจะเยอะขนาดไหนไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าคำตอบยังไงมันคือบรรทัดเดียวเลย ดังนั้นมาดูโจทย์ข้อแรกค่ะของการหารสั้น โจทย์ข้อแรกของการหารสั้นนะคะ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด หารด้วยหก ก่อนอื่นค่ะ ดูตัวหารคืออะไร ตัวตั้งคืออะไร ตัวหารก็คือหก ตัวตั้งคือ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด สเต็ปแรกเลยค่ะ ตัวหารคูณกับอะไรถึงได้ตัวตั้ง ใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกิน หกคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้แปด หกคูณหนึ่งได้หก แปดลบออกหกเหลือสอง เราจะเขียนสองในตัวถัดไป แล้วมองก้อนนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ตอนนี้มีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ด วนไปสเต็ปเดิมค่ะ หกคูณกับอะไรถึงได้ยี่สิบเจ็ด ใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกิน ดังนั้นใกล้เคียงสุดก็คือหกคูณสี่ หกคูณสี่มีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดลบออกยี่สิบสี่จะเหลือสาม เราจะเขียนสามในตัวถัดไป แล้วมองก้อนนั้นเป็นก้อนก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ตอนนี้มีค่าเท่ากับสามสิบสี่นะ ต่อมาค่ะ หกคูณกับอะไรล่ะ ถึงได้สามสิบสี่ ใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกิน ดังนั้นใกล้เคียงสุดก็คือหกคูณห้าได้สามสิบ สามสิบสี่ลบออกสามสิบเหลือสี่ เราจะเขียนสี่ในตัวถัดไป แล้วมองก้อนนั้นเป็นก้อนก้อนหนึ่ง หกคูณกับอะไรล่ะ ถึงได้สี่สิบแปด หกคูณแปดได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดลบสี่สิบแปดเหลือศูนย์ ดังนั้นเศษเป็นศูนย์ค่ะข้อนี้ ดังนั้นข้อนี้คือการหารลงตัว นักเรียนเห็นไหมคะว่าไม่ว่าตัวเลขจะเยอะขนาดไหน ถ้าเป็นการหารสั้นน่ะ บรรทัดเดียวคือจบได้คำตอบเลย มันจะไม่ยุ่งยากเหมือนการหารยาว ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด หารหก มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการหารสั้น เหมือนเดิมค่ะ แต่การหารสั้นในข้อนี้จะเป็นการหารสั้นไม่ลงตัว อ่าดูโจทย์นะคะ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยสาม ก่อนอื่นดูเลยค่ะ อะไรคือตัวตั้ง อะไรคือตัวหาร ไป step แรกเลยค่ะ ตัวหารคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้ตัวตั้ง สามคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้เก้าดังนั้นใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกิน ดังนั้นสามคูณสามได้เก้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ ลบกันเสร็จ เราจะใส่ศูนย์ในตัวถัดไปแล้วมองก้อนนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่ง ต่อมาค่ะสามคูณกับอะไรเอ่ยถึงได้แปด สามคูณสองได้หก แปดลบหกเหลือสองเราจะเขียนสองในตัวถัดไป แล้วมองก้อนนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ตอนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอ่ายี่สิบเจ็ดใช่ไหมต่อมาค่ะสามคูณกับอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สามคูณ เก้า สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ดเหลือศูนย์เราจะเขียนศูนย์ในตัวถัดไปค่ะแล้วมองก้อนนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่งก้อนนี้ตอนนี้มีค่าเท่ากับห้าใช่ไหมคะต่อมาค่ะเหมือนเดิมแล้วสามไปคูณกับอะไรเอ่ยล่ะถึงได้ห้า ใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกินนะ ดังนั้นใกล้เคียงสุดก็คือสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สามค่ะ ห้าลบออกสามเหลือสอง สองตัวนี้ค่ะเราเรียกว่าตัวเศษ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ สามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เศษสอง นักเรียนเห็นไหมคะความแตกต่างความแตกต่างระหว่างการหารยาวและการหารสั้นนักเรียนคิดว่าแบบไหนง่ายสุด ถ้าครูกุ้งเลือกนะคะครูกุ้งเลือกการหารสั้นค่ะ ไม่ว่าตัวหารจะเป็นหลักล้านหลักแสนหรือหลักอะไร เราจะได้คำตอบแค่บรรทัดเดียวก็คือได้คำตอบเลย แต่ถ้าเป็นการหารยาวการหารยาวบอกว่าสนุกไหมสนุกนะแต่จะใช้บรรทัดค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยใช่หรือไม่ อ่างั้นวันนี้นะคะครูกุ้งก็ขอจบการทำคลิปการสอนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ